ใครเป็นคน
มันไปทั้งคุณ
เห็น สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ นนท์ชัยนา นี่อ๋อ 103 คน 103
ลอยอังคาร นี่มาเตรียมตัวลอยอังคารอยู่แม่น้ำโขงนะครับ ครูกำลัง โรยดอกไม้นะครับ เดี๋ยวค่อยวางที่หลังเลยนะ อยู่หม่องใดลูกอยู่แม่น้ำโขงครับอันฝั่งลาว นี่ฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาวแล้วหลายแล้วจะได้อยู่ใกล้พี่น้องฝั่งลาวพร้อม หลายคนหลายคนหลายคน อ๋อโซ่ให้โชคลูกกันไม่ได้63นั่น ให้โชคลูกกันไม่ได้63นะครับเลขหลายตัวให้บ่รู้ว่าเราจะให้ตัวใดนะครับ บ่ได้เราอาจจะให้เลขเรือที่มาส่งเราก็ได้นี่542นี่ อันไหน ไอ้อย่างเลขอย่าง โอ้เลขส่วนแล้วนั่น4683
ก็ได้สวนมันสุด
อะ
มันได้จุดมันก็ได้สวนเรียกมันสวนไปเลย นั่นแหละ
รถน้ำแข็งแหม
นั่นแหละ สวนไปเลย
เนี่ย <laughs>
ป่าลง 3เด้ อันเล่นเขาวัดมอง อย่างน้ำประปา
เราบ่มาบอกเลขได้ตี จักเรามาลอยซื้อไหมเลขไหม
ครับ
ฮะ
ครับผู้เฒ่าซื้อของปลา โอ้ ที่นั่นไม่ต้องพูดหลายนะพูดมีทางไม่หลาย
หนองบัวลำพูโอ้ ไปที่ไปกินนี่บ่ล่ะแหนมเมืองอะร้านแดงแหนมเมืองอะ
โอ้
ฮะ เกียงนอกกับบ่มีเด้
แหนมเนืองหน้าแดงเนี่ยหน้าวัด
ร้านแดงก็แซ่บแน่แหนมแดนเมืองนะ
ไอแหนมเรื่องเดียวกัน
บ่มันก็มีอาหารอย่างอื่นพร้อมมีทุกอย่างกับข้าว
ไปครับไป
เดี๋ยวจะมากินข้าวน้ำแพ้กับมากิน
เขามาเด้อ
บ่ไปแม่นครับไปครับไปหม่องพระธาตุกลางน้ำกำลังสิฮอดอู้ยพุ่น หม่องแป้วพระธาตุกลางน้ำอยู่พุ่นท้องกว่า ไปเจดีย์กลางน้ำแม่นบ่ลูกแม่นครับมาเจดีย์กลางน้ำครับผม ทุ่มคักทุ่มคัก
แค่ตลาด
เราเป็นคนมากินเนี่ยไปเรากินเราเลยไปเป็นเทวดาแล้วครับเอาแต่ปลาแดกบอง กับหมกหน่อไม้ อันนี้ก็ฟังเล่านะครับ บอกเลขทะเบียนรถแห่อายุแห่กับอายุพ่อ63ครับเลขทะเบียนรถแห่ศพอีหยังเกาะ เลขทะเบียนรถแห่ศพแหม
6742 6742
6742ครับผม
เบิ่งแม่มัน
ชุ่มใจ นะพ่อของพี่นนท์สาธุครับสาธุกำลังใจทุกคนเด้อนะครับ <laughs> นี่อย่างกันมาอย่างก่อน ร้อยดาวอังคาร
วันนี้ได้ไปดาวอังคารตลอดเลย
8742
ฉบังเลย
4
ก็ไปแหลมฉบัง
ที่กันร้านกับร้านกลาง
มันเป็นศาลาพระธาตุ กลางน้ำ
เอาเราบางไงนะไม่ได้
มองเดียวมาร้อยกับหลวงพ่อคูณเนี่ยเราไปเป็นเทวดาหลวงพ่อคูณ มองเดียวหลวงพ่อคูณกับมาร้อยนี่นะ
เดี๋ยวหลวงพ่อเกี้ยงไปที่บ้านอีก
เราอยู่น้ำโขง สายธารที่ยาวที่สุดในโลก เพราะน้ำโขงนี่เป็นน้ำที่นนมักนะครับ ถามมาฟังเล่าด้วยพี่น้อง อันพี่น้องฟังเล่าข้ามไปบ่ได้ดอกเด้อโควิดพี่น้องฟังเล่าส่งกำลังใจมาให้เด้อข้ามไปยามบ่ได้ดอก อยู่คนละฟังกัน อันนี้มีอีกฟังหนึ่งแล้วเนี่ย ซื้อ รถแห่ที่มาซอยงานพ่อจากคัน30เท่าไหร่33คันครับ33ครับ8กับ3ตัวเดียวกัน
โอ้ยหมาเนาะ
หลายตัวให้ โอ้ย มันต้องออกตัวเล็กตัวนึงเหรอวะ
แต่พอเรียกว่าเยล่ะนี่คือว่าตัวได้ลอยตัว
ฮะ
ลอยตัว
ร้อยตัวบ่
จ้า
สึกว่าตัว
แต่ว่าผู้ใดถือว่าถืออ่ะ
น่ารับใจจะเก้างวดติดเนาะซื้อเอางวดนี้ออกเลขนั่นงวดนั้นออกเลขนี่ พอดี พอดีตรงอ๋อพอดีตรงกับบ้านน้องเออโอ้ยนี่กำลังนี่ฮอดพระธาตุกลางน้ำ542 542แค่ครับผมกำลังนี่ฮอดพระธาตุกลางน้ำครับอู้มองน้องทองก่อน ความสีฮอดความสีฮอด รอเป็นปฏิบัติ ขอให้ดวงวิญญาณพ่อของน้องทราบสาธุครับเอามาให้มีโชคนำบ้านกุดแฮเที่ยว752วัน
ถ่ายรูปพร้อมเด้อคนที่ถ่ายรูปขอรูปถ่ายรูปพร้อม
เอาซองอันดู
ตอนนี้
แม่นแบบนี้หมดแล้ว
ตรงนี้เลยเดี๋ยวถ่ายได้บอกถ่ายได้สุดท้ายเลย
เอาอันพาแบงค์ให้บอร์ดมาเสียบ เอาแบงค์ครับเอานะพาแบงค์ให้น้องเสียบแม่มันสิเบิดว่าแม่สิเบิด เอาแบงค์สิ
ใช่ครับพี่เปิ้ล
เรื่องระบอก
กำลัง542แมน542
เนี่ย บ้าน เนี่ยเขาเรียกเรือหางยาว อันนี้ก็ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็เรือเครื่อง
ติดไปเนี่ย
สวัสดี
ติดไปเนี่ยเบิ่งดู
แล้ว มันเข้าแล้ว
นี่เห็นว่าน้ำวนที่บอกว่านี่
พอแล้วเจ๊
วนลงไปนี่เลย เอากระลอยลงไปนี่ลงไปนี่เลย
เขาลอยหมองนี่บ่
แม่ของน้ำวนเป็นแก้วลงไปเลย
อ๋อมันหมองเดียวนี่
ฮะ เอาที่เป็นอย่างว่าคุณนี่มองขอร้อยเนี่ย
เรือเขาบ่วนเนาะ มันใจอยู่เด้เนาะเขาลอย
ไม่กับแปลกได้มองน้ำวน เวลาเพิ่นทอดกะทิมันไปเดี๋ยววนอยู่หม้องเดียวแม่นเอาบาทเอาอย่างวนลงนี่ก็วนลงไปข้างล่างเลย ฮะ แม่ทอดกะทินี่เขาทอด
พอดอก
ที่สุดแล้วก็ตรงที่ว่าถ้าบวชที่สุด ตรงนี้เป็นน้ำมนต์
มาทางเดียวกันหลายเด้ออยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังคนจะเข้ามาเลย อยู่ฝั่งคุณวัดป้าอยู่ฝั่ง
อยู่ฝั่งนั้น
จ๋ามาฟังนี่นำเนี้ย
เดี๋ยวเอาตอนนี้ เข้าไปไปเถิดนึงไม่ทีนี้
นี่จ๋ามึงมีวน
ไปเนี่ย
ไปแล้วออกมา ดูฟังพี่เด้อเราไปดูฟังพี่เด้อไปพูดอะไร
นี่ไปเดี๋ยวไปว่าทางนี้ เดี๋ยวเป้ามันคนยังไหลอยู่ทั้งหลัง
เจอการโทรศัพท์มา
แล้วกลับมาพ่อโอ้กา
ได้กูมาเนี่ย แม่ถือรู้ เอาแม่ล้างมือก่อนก็ได้
เออนี่มึงนี่
มาคนละคนละคนนั้นมาได้แล้ว อยู่ฟังพุ่น
ที่สองไทย
เอาพ่อนี่ลงเลยนน
ฮะ
จะลงเลย ลงเลย
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ไปล้างที่ขยะนะ
มาคนละคนละ
ยังกูเลยยังมาทันนั่นน่ะ
โอ้ย
เบิดยัง
ผมเราคนละ
เบิดเราลูก
<laughs>
อ๋อมาไทยกันต่อ
น้ำวนอยู่หม่องเดียว
ถึงเจ้าที่ว่ามักเจ้าก็ต้องปัดไปใส่หมู่บักขันซื้อมือเนี่ยตะลันเอ้ย
ครับ ไล่สุดแล้วเพราะว่า
ไปเข้ามองมองเก้าไปมองเก้ามัน ทางไหนทางนั้นทางฉันมันเจ้าก็ล่มแล้ว
เบิ่งหลายบ่ หลายอยู่ เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จพิธีแล้วนะครับส่งพ่อเรียบร้อยแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไว้พ้อกันใหม่เด้อ ครับผม ขอให้พี่น้องถึงทุกคนนะครับ